สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวทัตพร คุ้มโนนคล้อค่ะ อยู่ชั้นปวสพิเศษ1/1เลขที่10ค่ะ สาขาการโรงแรมและการบริการจากวิทยาลัยเทคโนโลยีพณิชการหาดใหญ่ค่ะ วันนี้ดิฉันมาสาธิตการพับผ้าเช็ดปากแบบแซนด์วิชนะคะ ขั้นตอนแรกเลยนะคะ พับผ้าลงมาให้เป็นรูปสามเหลี่ยมค่ะ แล้วก็นำมุมทั้งสองข้าง ลงมาพับลงมาค่ะ พับลงมาให้ถึงขอบล่างเลยนะคะ แล้วก็จากนั้นพลิกเลยค่ะพลิกกลับหลังค่ะ ค่ะ แล้วก็เอามุมด้านบนลงมาให้ถึงขอบด้านล่างเลยนะคะ ค่ะ จะได้แบบนี้นะคะ แล้วก็ประกบกันค่ะ ประกบให้ชิดกันด้านหลังค่ะ แล้วก็ จะได้รูปแซนด์วิชแบบนี้ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ